สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ บี ดี World นะคะ คู่รักนักกินนักเที่ยว by สะใภ้สเปนนะคะ วันนี้เบนกับ ปู่กับย่านะคะ แล้วก็เดวิดเรามาที่เมืองอ่าเป็นหมู่บ้านแล้วกันเนาะเป็นหมู่บ้านซานมาร์ตินบาเรเดอิงเลเซียค่ะ ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่อยู่ในในในจังหวัดมาดริดเหมือนกันนะคะ แล้วก็บริเวณนี้ค่ะ <laughs> วันนี้เบนมา เก็บ pine cone กันค่ะ อันนี้คือ ลูกสนนะคะที่เรารู้กันอยู่ ซึ่งที่เนี่ยเขามีต้นสนแบบสวนสนเยอะมาก เห็นรอบๆไหมคะนี่เลย ข้างหลังเบนเลย ก็เดี๋ยว สุดสัปดาห์นี้นะคะ เดี๋ยวพวกเราจะไปไปบ้านที่ซาเซดากันแล้วทีเนี้ยที่นั่นน่ะก็มี เขาเรียกว่าอะไรล่ะ chimney อ่ะ มี สำหรับที่เซอร์เซดานะคะ ตอนนี้อากาศยังหนาวอยู่นะคะ ในช่วงเดือนปลายมีนาคมจนถึงเดือนเมษาพฤษภาก็ยังยังมีลมมีความหนาวเย็นอยู่ แล้วตรงนั้นก็มีเตาผิง เราก็เลยจะ จุดเตาผิงกันแล้วทีนี้ใช้การการจุดเตาผิงอะ่ะถ้าเกิดว่าเรามีลูกสนอันเนี้ยคือที่เรารู้กันอยู่เนาะลูกสนมันจะมีน้ำมันสนอยู่ข้างในนะคะ ก็การที่จะจุดเตาผิงเนี่ยมันก็ประหยัดประหยัดเงินที่เราจะไปซื้อไม้ซุงแล้วก็ประหยัดเงินที่เราจะไปซื้อไอตัว ตัวน้ำมันที่เขามามาจุดเตากันนะคะ ก็ถ้าเรามีแบบของธรรมชาติเนาะมันก็ดีกว่า นี่เดี๋ยวเบนเอาให้ดูว่าเบนเก็บได้เยอะแค่ไหนแล้ว นี่นะคะ ถุงซูเปอร์มาร์เก็ตเห็นไหมทุกคน ลูกใหญ่มาก ซึ่งถ้าเป็นสนจากที่อื่นนะคะ สนแบบปกติทั่วไปอ่ะมันจะเป็นลูกเล็กๆประมาณนี้เลย แต่นี้คือลูกใหญ่มากลูก <laughs> ใหญ่มาก แล้วตอนนี้คือพ่อแม่แล้วก็เดวิด ทุกคนก็แยกกันเก็บนะคะ อันนี้เป็นป่าสนนู่นเดวิดอยู่ตรงนู้นเดินดุ่มๆอยู่คนเดียว ก็เราก็แยกกันเก็บค่ะ เดี๋ยว เก็บเสร็จแล้วเราก็เดินกลับไปขึ้นรถกันค่ะ โอเคสำหรับช่วงนี้ก็เป็นช่วง วัน วันขอบคุณพระเจ้านะคะ ที่สเปนก็เรียกว่า เซมานาซันตาก็คือเป็นช่วงวันขอบคุณพระเจ้าค่ะ หยุดนานหยุดหลายวัน หยุดเป็นสัปดาห์เลย เราก็มีกิจกรรมให้ทำกันเยอะ แล้ววันนี้เบนก็ แวะเอาเมล็ดผัก มา มาให้คุณตาที่ดูแลสวนนะคะเขา เขาปลูกให้ เพราะว่า เดี๋ยว ถ้ามันร้อนขึ้นมาหน่อยนึงก็จะเริ่มเริ่มปลูกผักได้แล้ว แต่ทีเนี้ย ที่เนี่ยอยู่ห่างจากมาดริดก็ค่อนข้างไกลนะคะ เราขับรถมาก็ประมาณ สามสิบสี่สิบนาที ไม่ไม่ถึงนะเป็นว่าประมาณประมาณสามสิบนาที แต่ว่ามันก็ไม่ได้สะดวกมาบ่อยๆอะเนาะ <laughs> ก็เลย พอดีว่าสวนนี้น่ะเป็นสวนที่ที่ปลูกอ๋อไม่ใช่สิตากับยายของเดวิดน่ะมีอยู่แล้ว แต่ทีเนี้ยพ่อกับแม่เดวิดน่ะเขาทำสวนไม่เป็น แล้วพื้นที่ตรงเนี้ยก็ยังมีอยู่ ก็เลยไม่ได้ไม่ได้อยากขายก็เลยเก็บไว้ พอเก็บไว้แล้ว ก็ไม่มีคนมาดูเพราะว่าคือแม่เดวิดนะก็มีพี่ชายแค่คนเดียวแล้ว แล้วคุณลุงอ่ะก็เสียไปแล้วนะคะ ก็เลยปล่อยพื้นที่ว่างแล้วทีเนี้ยก็มีคุณคุณตาคนหนึ่งที่เขารู้จักกับพ่อกับแม่ของปู่กับย่าเอาเอาง่ายๆก็คือรู้จักกับปู่กับย่าของเดวิดนะเนาะเอ้ยตากับยายสิ รู้จักตากับยายของเดวิดเขาก็เลยเป็นคนดูแลสวนให้ค่ะ แกก็ปลูกผักปลูกหญ้าปลูกมันตามประสาแกไป แต่ทีเนี้ยปีเนี้ยเบนก็เลยได้ไอเดียว่า เอ้ยทำไมเราไม่ไม่ฝากแกปลูกผักไทยบ้างอะเพราะเบนอะเบนอยากได้พริกเก็บไว้เยอะๆ เพราะว่าถ้าสมมุติว่ามันมันโตเนาะมันได้มันได้ผลอะไรเงี้ยเบนก็เก็บแช่ช่องฟรีซเก็บไว้ก็ได้อยู่ โอเค ทุกคนเยอะมากเลย นี่เห็นไหมมันเป็นลูกเล็กๆแบบนี้แต่ว่าของที่เนี่ยส่วนส่วนใหญ่อะลูกนี่ใหญ่มาก โอเค เต็มถุงแล้วเรียบร้อย เอาให้ดู <laughs> เดี๋ยวกลับไปที่รถกันไปดูว่า แต่ละคนเก็บได้เยอะกันแค่ไหนนะคะ <laughs> เดี๋ยวขอเดินไปรถแป๊บนึง นี่คือปริมาณทั้งหมดที่เป็นเก็บได้ เราไปดูที่เดวิดกับพ่อเก็บได้กันนะคะ
¿Esto se come o no? Mira, tiene pinta de ser una planta que tú dirás que se come.
¿Qué?
¿No? ¿Seguro?
No.
¿No es un ajo silvestre de esos que buscas?
Ahí había muequita.
<laughs>
¡Hala!
Pues no sé qué es, pero mira.
<laughs> Será por piñas, ¿eh?
นี่ค่ะ คือทั้งหมดที่เราเก็บได้กันสามถุงมีของพ่อของเดวิด แล้วก็ของเบน เบนรู้สึกว่าของเบนเยอะสุด <laughs> ลูกใหญ่มากเลย โอเคทุกคน เรียบร้อยแล้ววันนี้ เดี๋ยวเราก็จะกลับเข้ามาดริดกันเลยนะคะ นี่เดี๋ยวเบนแผนให้ดูรอบๆนะคะ สวนสน
Esta está preciosa.
<laughs> แม่บอกว่าอันนี้สวยมาก เบนไม่ได้เอากิมบัลมานะคะ วิดีโอก็จะสั่นๆหน่อย
This is what we should clean inside and open them.
เดวิดบอกว่าอันนี้คือเม็ดสนแล้วทีเนี้ยอันนี้แพงมาก แล้วเขาเขา
Is this done? ¿Qué?
ก็แกะแกะออกมาแล้วเขาก็
Hay bolsas de basura en la tercera de las grandes,
กินกินได้เลย
Las llenamos de piñas.
de negras, las negras grandes,
Ah. Fíjate, es que están preciosas, ¿eh?
puedes,
Mira.
puedes llenarlas.
Están para limpiar los piñones que tienen dentro. Pero me gustaría abrirlos, es que no encuentro, no veo una piedra grande.
Puede que estén pochos.
Pues hay que ver cómo están por dentro. Lo que hay que hacer es buscar una piedra para abrirlos.
Bueno, tenéis piñas para toda la Semana Santa y más, ¿eh?
<laughs> No, yo no creo.
Sí, para... Oye, David, estupendo.
Y como
Las dejas ahí en las bolsas o como puedas.
y como
Tengo el mapa ahí delante del coche de David que cuando termines te lo sacas.
comemos, cariño, comemos en crudo o qué?
El, el piñón, el crudo, sí.
¿Crudo?
Sí.
Crudo, sí.
Están secos todos, están podridos dentro.
Están secos, ¿no?
Mm.
Podridos, eso. A ver si encontramos.
So sad, honey.
No sé.
We have to check the other one. Maybe one of them is okay.
No es época,
Mm.
No, pero esta es que he cogido el último piñón, pero hay algunas que las veía que estaban muy cerradas todavía abajo.
yo creo. Para que estén muy cerradas, pruébalo.
Y te lo puedes comer crudo, lo abres así, te lo comes y está delicioso, cariño.
Está buenísimo, ¿sí?
¿Y como que como almendras o qué?
Mm, No, más suave. Los venden crudos para guisar, para cocinar. Hay muchas recetas en España que se hacen con piñones.
Vale. Interesante. ทุกคนบอกว่าเม็ดเม็ดสนนะคะ ก็คือกินได้แบบกินแกะออกมาแกะเปลือกออกมาแล้วก็กินดิบได้เลยเบนถาม แม่ว่ารสชาติเหมือนอัลมอนด์หรือเปล่าแม่บอกว่าไม่มันมัน
Te vas a poner perdido, David.
soft กว่า
Allí en Tercera sí que tienes piedra.
มัน มันแบบมัน soft กว่ามากมันอร่อยกว่ามาก แล้วก็ใส่ทำใส่อาหารได้นั้นแม่บอกตามนั้นเลย ค่ะ
We will check in Tercera, honey. We look for the for the piñón that is full, and we
Vamos a andar un poco más hasta cerca de Cagancho, a ver si
you will. You never try?
No, I never try.
Oh, pues they taste like like heaven.
You said it is expensive, so I never try.
<laughs> It's very expensive per kilo. You have to pay a lot of money.
No me acuerdo.
Yeah.
Actually, in Spain, you can you can pay to be
Recoger el rascueño
the owner to gather the, the pine cones and get the piñones from it.
Uh-huh. Ah,
So you pay for the season of piñones, and then
yeah. Uh-huh.
Era septiembre, Rafa, no marzo.
those piñones you can sell. And you have to pay a lot of money to get the pine
Lo hemos hecho siempre en septiembre, primeros de
area.
Okay.
octubre. No ahora.
Bueno, cierro.
Vámonos, ¿no?
Sí.
Vámonos.
¿Quieres ver el mapa, David?
No.
Okay.
To come for piñas, sí, sí, sí.
En esta época del año.
เรากลับบ้านกันเลยนะคะทุกคน บ๊ายบาย